มาต่อนะครับ ตัวนี้เป็นความหนานะครับ ความหนาตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น solid นะครับ This graphic only นะครับ แล้วก็มา view สาม ดี ดูนะครับ มันก็จะเปิดลายตะกั่วให้เรา ครับ ตัวนี้เป็น วงจร พี เอฟ ซี ที่ผมเขียนไว้นะครับ นะ ไอ้ผิดผิดผิด เปลี่ยนเป็น button นะครับ เมื่อกี้ผมคลิก side บน เปลี่ยน side นะครับ Change Layer นะครับ เปลี่ยนเป็น button นะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีนี้ นะครับ เห็นไหม มันก็จะได้ลายเปิดตะกั่วนะครับ นะครับ ทีนี้ สมมติว่าเส้นโค้งเราทำยังไง นะครับ ทีนี้ผมจะลอง ลากเส้นโค้งตรงนี้ สมมติว่าเส้นมันโค้งมาตรงนี้แล้วทำยังไง นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เส้นครับ เส้นแล้วก็เลือกเป็น button นะครับ แล้วขยายเส้นตรงนี้ก่อนครับ เอาใหม่ ขยาย เส้น ตัวนี้สามร้อยนะ เส้นก็ button นะครับ แล้วก็มาลาก ตรงนี้นะครับ หรือจะ ทำแบบนี้ แล้วมาต่อ แบบนี้นะครับ หรือลากแบบนี้มา แบบนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มา edit property นะครับ solid อันนี้สัก หนึ่งร้อยนะครับ ที เอช นะ เหมือนกัน หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ มาดูวิว ก็วันนี้คอมผมมันเป็น error error หน่อยนะครับ ลอง save ลองดูนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้ครับ ก็มีอยู่สองสามเมนู ครับ ก็เอาเป็น ไปฝึกหัดทำนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่ที่เจนนี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะเรียนรู้หลังจากที่เราผ่านจากเหตุการณ์นั้นไปได้มันคือคำว่า